ที่บ้านห้วยไม้แกง เชิงดอย เขตเมืองปางหลง มีชายหนุ่มอาชีพหาของป่า ชื่อนายส่างเสา เป็นคนยากจน วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังหาของป่าอยู่บนดอย เขาได้พบตาชีปะขาวสูงอายุนอนเจ็บป่วยอยู่ในถ้ำตามลำพัง ด้วยความเมตตาสงสาร นายส่างเสาจึงได้ช่วยเหลือหาอาหารและยาสมุนไพรไปให้ ดูแลรักษาอยู่สามวัน แต่อาการของตาชีปะขาวตนนั้นก็ไม่ดีขึ้น ตาชีปะขาวคงรู้ตัวว่าตัวเองคงจะไม่รอด ดังนั้นก่อนจะสิ้นใจ แกจึงได้บอกกับนายส่างเสาขึ้นว่า ส่างเสาเอ้ย ขอบคุณที่ดูแลช่วยเหลือ ข้าสำนึกในพระคุณของเจ้า ข้าขอมอบประคำศักดิ์สิทธิ์ให้เจ้าเป็นสิ่งตอบแทน ประคำเส้นนี้ลงอาคมไว้แล้ว สามารถปราบพูดผีปีศาจได้ทุกชนิด เพียงใช้ยื่นใส่มัน มันก็จะเกิดความร้อนเหมือนถูกไฟแผดเผาและหนีไปทันที เจ้าจงใช้ประคำอาคมเส้นนี้เป็นเครื่องมือทำมาหากินและช่วยเหลือผู้คนที่ถูกผีเข้าสิง แต่มีข้อห้ามว่าจะเรียกร้องค่าตอบแทนไม่ได้ เขาให้เท่าไรก็ต้องรับเท่านั้น หากฝ่าฝืนข้อห้ามจะเกิดโทษ เมื่อตายแล้วจะต้องไปเกิดเป็นผีปอบแทรกสิงอยู่ในประคำเส้นนี้ ไม่ได้ไปผุดเกิด เข้าใจหรือไม่ เข้าใจแล้ว พ่อชีปะขาว นายส่างเสารับคำ และนับตั้งแต่บัดนั้น นายส่างเสาก็หันมาประกอบอาชีพเป็นหมอผีรับจ้าง ใครถูกผีเข้าสิง หากมาตามนายส่างเสาไปปราบ ก็จะประสบความสำเร็จทุกราย ทำให้ชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วทั้งเมือง อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าฟ้าเมืองปางหลงได้สร้างหอคำหลังใหม่ แต่บังเอิญเสาต้นหนึ่งเป็นเสาตะเคียนตกน้ำมัน มีผีนางตะเคียนสิงอยู่ แต่ไม่มีใครรู้จนกระทั่งการก่อสร้างเสร็จสิ้น ครั้นเจ้าฟ้าและเจ้านางขึ้นไปพำนักบนหอคำคืนแรก ก็ได้พบกับอาถรรพ์ที่ลึกลับ คือได้มีผีนางตะเคียนตนหนึ่งเดินเข้าเดินออกอยู่ต้นเสาซึ่งตกน้ำมัน เจ้าฟ้าและเจ้านางจึงปรึกษากับบริวาร บริวารก็แนะนำว่าให้ไปนิมนต์พระมาสวดถอนอาถรรพ์ พระเก้ารูปจากวัดหลวงปางหลงก็มาทำพิธีโดยโยงด้ายสายสิญจน์มัดไว้รอบๆเสาและพรมน้ำมนต์ลงไปหลายครั้งหลายหน ผลปรากฏว่าคืนนั้นผีนางตะเคียนกลับอาละวาดใหญ่ส่งเสียงร้องโหยหวนจนเจ้าฟ้าเจ้านางและบริวารต้องหนีลงจากหอคำทำยังไงดีนางผีนั่นอาละวาดใหญ่แล้ว เจ้าฟ้าตกอกตกใจ พระเอาไม่อยู่ก็ต้องไปตามหมอผีมาสะกดพระเจ้าค่ะ บริวารคนหนึ่งเสนอขึ้น มีหมอผีคนหนึ่งชื่อนายสางเสาเขามีชื่อทางปราบผีผู้คนร่ำลือไปทั่วเมือง งั้นสูจงไปตามมาหากเขาปราบได้ข้าจะให้รางวัลอย่างงาม เจ้าฟ้าหอคำรับสั่ง เหล่าบริวารจึงได้ไปตามนายสางเสามาทำพิธีปราบผีนายสางเสาก็รีบมายังหอคำของเจ้าฟ้าเจ้าเมือง พิธีปราบผีเริ่มขึ้นในตอนเย็นเวลาประมาณสองทุ่มนายสางเสาจุดธูปจุดเทียนตั้งด้านหน้าเสาตกน้ำมันแล้วดึงประคำลงอาคมออกมาจากย่ามยกมือประนมอธิษฐานนึกถึงตาชีปะขาวผู้เป็นครูบาอาจารย์ของตนจากนั้นยื่นประคำแกว่งไปแกว่งมาที่หน้าเสาตะเคียนตกน้ำมันพลางขู่บังคับว่า ไปนะนางผีไปให้พ้นอย่ามาอยู่ในหอคำหากดื้อดึงไม่ยอมไปพลังแห่งประคำลงอาคมเส้นนี้จะทำลายแผดเผาเจ้า ทันใดนั้นสิ่งลี้ลับน่าพิศวงก็เกิดขึ้นทุกคนที่มาร่วมพิธีพากันสะดุ้งโหยงเพราะได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนและมีเงาดำๆของผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งพุ่งออกมาจากต้นเสาแล้วหายไปทางหน้าต่างมืดในขณะที่หมาหลายตัวภายในเขตหอคำก็พากันส่งเสียงหอนอย่างเยือกเย็น มันออกไปแล้วท่านเจ้าฟ้าเดชประคำลงอาคมของเฮาไม่มีผีตนใดต้านทานได้ นายส่างเสากราบทูล มันจะไม่กลับมาอีกหรือ เจ้าฟ้าถาม ไม่กลับมาแน่นอนเฮารับรอง นายส่างเสายืนยันอีกอย่างมั่นอกมั่นใจแล้วก็เป็นจริงทุกประการนับแต่วันนั้นอาถรรพ์ผีนางตะเคียนเสาตกน้ำมันก็สูญหาย เจ้าฟ้าเจ้านางพออกพอใจมากถามขึ้นว่า สูจะคิดค่าตอบแทนเท่าไร แล้วแต่เจ้าฟ้าจะให้พระเจ้าค่ะเฮาไม่เรียกร้อง นายส่างเสาตอบอย่างเจียมตัวเจ้านางจึงประทานเงินรางวัลให้สิบรูปี ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงมาก นายส่างเสาไม่เคยมีเงินมากถึงขนาดนั้นเลยเขาจึงดีอกดีใจจนตัวสั่นปลาบปลื้มในโชคลาภของตน และนับตั้งแต่นั้นชื่อเสียงของนายส่างเสาก็ระบือไปไกลผู้คนต่างให้ความนับถือไปทั่วเมืองและพากันเรียกว่า พ่อหมอส่างเสา พ่อหมอส่างเสาจึงมีงานปราบผีสะกดผีมากขึ้นและเงินรายได้ก็เพิ่มมากขึ้นตามลำดับจนพ่อหมอส่างเสาพ้นจากความยากจนปลูกเรือนหลังใหญ่พักอาศัยอยู่กับครอบครัวด้วยความสะดวกสบายแต่แต่อำนาจของเงินทองนั้นยิ่งได้มากก็ยิ่งทำให้จิตใจของพ่อหมอส่างเสายิ่งเกิดความโลภมากขึ้นแกคิดว่าควรจะทวีรายได้ให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้นแกจึงละเมิดข้อห้ามของตาชีปะขาวที่เคยบอกเตือนไว้เวลาไปปราบผีคราวใดก็จะเรียกร้องเอาค่าบริการที่แพงๆมิได้ช่วยเหลือผู้คนด้วยความเห็นอกเห็นใจเหมือนแต่ก่อน และ ด้วยผลแห่งการผิดข้อห้ามนี้พอแกอายุได้ห้าสิบปีเศษวันหนึ่งแกก็ป่วยหนักเมียและลูกพยายามรักษาจนสุดความสามารถแต่ก็รักษาไม่หาย ผลที่สุดตาหมอส่างเสาก็ตายพอตายแล้วก็กลายเป็นผีปอบสิงสู่อยู่ในประคำเส้นนั้นนั่นเอง ผีปอบตาส่างเสาครั้นหิวโหยขึ้นมาคราวใดก็จะออกจากสร้อยประคำเข้าสิงสู่ลูกหลานแสดงอาการที่น่ากลัวตามประสาอสุรกายผีปอบเรียกร้องขอกินอาหารดิบๆขาวๆตามวิสัยผีปอบของตนเสมอไม่เว้นแต่ละวัน สร้างความหวาดกลัวให้กับลูกเมียและญาติพี่น้องเป็นอันมากดังนั้นอยู่มาวันหนึ่งญาติพี่น้องลูกเมียจึงได้ปรึกษาหารือกันว่า ตาส่างเสาตายแล้วก็ไม่ไปผุดเกิดมาเป็นปอบอาศัยอยู่ในสร้อยประคำสิงลูกสิงหลานเดือดร้อนกันทั่วอย่าเก็บเอาไว้เลยเอาไปทิ้งเสียเถอะ ทุกๆคนต่างเห็นด้วยดังนั้นวันหนึ่งในตอนเที่ยงวันแดดร้อนจัดลูกชายตาส่างเสาจึงเอากล่องไม้บรรจุประคำผีปอบตาส่างเสาไปยังริมฝั่งแม่น้ำเตงพลางพูดขึ้นว่า พ่อเอ๋ยไปอยู่ที่ชอบที่ชอบเถอะลูกหลานกลัวไปผุดไปเกิดเถอะพ่อ บอกแล้วก็ทิ้งหีบใส่ประคำผีปอบตาสางเสาลงไป หีบประคำอาถรรพ์ใบนั้นก็ล่องลอยไปตามยถากรรม และนับตั้งแต่วันนั้นลูกหลานครอบครัวตาสางเสาก็ไม่มีใครถูกผีปอบเข้าสิงรบกวนขอกินของสดของคาวอีกเลย วันเวลาผ่านไปหลายวัน จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งมีชาวบ้านสองคนผัวเมียชื่อนายจายทุนและนางคำปงบ้านอยู่ติดกับแม่น้ำเตงประกอบอาชีพทำนาและเลี้ยงวัวขณะที่คนทั้งสองเดินไปริมฝั่งแม่น้ำนายจายทุนได้แลเห็นหีบไม้เล็กๆใบหนึ่งลอยมาติดที่ก่อหญ้าริมตลิ่ง นายจายทุนจึงเอาไม้เขี่ยขึ้นมาดูก็ได้เห็นเป็นสร้อยประคำสีดำเงางาม สร้อยประคำ สร้อยประคำ นายจายทุนอุทานด้วยความแปลกใจ สวยนะพี่คงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไปบูชาที่บ้านเฮาเถอะ นางคำปงก็เอ่ยบอกด้วยความชอบใจโดยหารู้ไม่ว่าได้นำเอาผีปอบอาคมดุร้ายเข้าบ้านของตน และ วันเดียวกันนั้นในเวลาใกล้ค่ำตะวันลอยต่ำคล้อยไปทางทิศตะวันตกพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยเดินจาริกมาอย่างโดดเดี่ยวหยุดพักปักกลดณชายป่าริมฝั่งแม่น้ำเตงอันร่มรื่นเมื่อสงน้ำเย็นกายเย็นใจดีแล้วท่านจึงนั่งภาวนากำหนดรู้ตามลมหายใจเข้าออกอยู่ตามลำพัง หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ นึกภาวนาอยู่เช่นนั้นจนบังเกิดจิตตวิเวกคือความสงบสงัดแห่งจิตปราศจากกิเลสนิวรณ์มีแต่ความปีติผ่องใสทั้งกายและใจ ประมาณทุ่มเศษๆได้มีชายสองคนเดินฝ่าความมืดกระหืดกระหอบมาหาท่านแล้วนั่งประนมมือไหว้พลางพูดอย่างร้อนรนขึ้นว่า ไม่สูงค่าเจ้าบุญนมัสการพระคุณเจ้าได้โปรดไปช่วยเฮาด้วยเถอะเฮาชื่อจายทุนข้าอ้อ เจริญพรโยมจายทุนโยมมีเรื่องเดือดร้อนอะไรหรือ พระภิกษุหนุ่มถาม ผีปอบพระคุณเจ้าผีปอบเข้าสิงนางคำปองเมียของเฮาหมอผีประจำหมู่บ้านขับไล่เท่าไรมันก็ไม่ออกมันข่มขู่อาละวาดจะกินลาบเนื้อลูกวัวน้อยเนื้ออย่างอื่นมันก็ไม่ยอมกินมันบอกว่าหากเขาไม่เชือดลูกวัวให้มันมันจะกินเมียของเฮาให้ตายภายในคืนนี้ บ้านของโยมมีลูกวัวน้อยอยู่หรือ มีอยู่ตัวเดียวพระคุณเจ้าแต่เฮาฆ่ามันไม่ได้เฮาสงสารมันนิมนต์พระคุณเจ้าไปช่วยด้วยเถอะ โยมอาตมาเป็นพระไม่ใช่หมอผีไม่มีคาถาปราบผีเลย พระภิกษุหนุ่มบอกเขา นิมนต์ไปช่วยดูก่อนเถอะพระคุณเจ้าเฮาหมดที่พึ่งแล้วหมอผีก็ช่วยไม่ได้เห็นมีแต่พระคุณเจ้าเท่านั้น เขาวิงวอนอย่างน่าสงสาร พระภิกษุหนุ่มครั้นถูกนิมนต์ขอร้องดังนั้นก็บังเกิดความเมตตาเห็นใจท่านคิดใคร่ครวญว่าหากช่วยได้ก็จะเกิดประโยชน์ใหญ่แก่ชีวิตถึงสองชีวิตคือหนึ่งหญิงคนที่ถูกผีเข้าจะไม่ต้องตายเพราะถูกผีสิงและสองเจ้าวัวน้อยก็จะไม่ต้องตายเพราะถูกเชือดให้ผีกินคิดพิจารณาด้วยความเมตตาดังนั้นแล้วท่านจึงรับนิมนต์เดินฝ่าความมืดตามชาวบ้านสองคนนั้นไป เมื่อไปถึงบ้านหลังเกิดเหตุเห็นจุดคบเพลิงกันสว่างไสวผู้คนออกันอยู่เต็มเรือนและได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนผสมกับเสียงตะคอกคมขู่ดังมาว่า ข้าจะกินลาบดิบลูกวัวน้อยเร็วๆเข้าไปเอามาให้ข้ากินข้าหิวจัดแล้วนะหากยังช้าข้าจะบิดไส้อีนางคนนี้ให้มันขาดแล้วกินมันแทน ผีปอบข่มขู่ด้วยเสียงน่าสะพรึงกลัว พระภิกษุหนุ่มเดินขึ้นไปหยุดยืนจ้องดูด้วยทิพจักขุก็ได้เห็นว่านางคำปงถูกผีปอบผู้ชายตนหนึ่งหน้าตาดุร้ายแทรกสิงอยู่จริงๆท่านจึงได้เอ่ยขึ้นว่า เจ้าผีปอบการเบียดเบียนผู้อื่นเป็นบาปเจ้าจงหยุดการกระทำจงออกไปเสียเถอะอย่าแทรกสิงร่างกายโยมผู้หญิงคนนี้เลยอาตมาขอร้อง อ๋อมีพระมาเหรอพระจะช่วยเหรอไม่มีทางหรอกหมอผีข้ายังไม่กลัวเลยไป จงกลับไปไม่งั้นจะหักคอให้ตายเดี๋ยวนี้แหละ เจ้าผีปอบในร่างของนางคำปงลุกขึ้นนั่งถลึงตาจนถลนออกมานอกเบ้าและแลบลิ้นยาวเป็นคืบหลอกล้อนข่มขู่ด้วยอิทธิฤทธิ์ของอสุรกายชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ผวาถอยหนีและร้องเตือนว่า พระคุณเจ้าระวังนะมันเอาจริงเมื่อตอนหัวค่ำมันผลักหมอผีจนล้มลงไปหนหนึ่งแล้วหมอผีก็สู้มันไม่ได้ แต่พระภิกษุหนุ่มไม่เกรงกลัวท่านหันไปทางชายเจ้าของเรือนพลางบอกว่า โยมอาตมาต้องการน้ำขันหนึ่งจงนำมาให้อาตมาเถอะ เจ้าของบ้านได้ยินก็รีบจัดหามาถวายพระภิกษุหนุ่มครั้นได้น้ำมาแล้วก็เพ่งอธิษฐานด้วยพลังแห่งฌานฤทธิ์ให้น้ำนั้นกลายเป็นน้ำมนต์ปราบผีฝ่ายเจ้าผีปอบมันก็รู้ทันมันหัวเราะลั่นพลางเยาะเย้ยขึ้นว่า ฮ่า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 ทำน้ำมนต์เหรอเมื่อตอนหัวค่ำเจ้าหมอผีมีหวายลงอาคมข้ายังไม่กลัวเลยแล้วน้ำเปล่าๆของแกจะทำอะไรข้าได้เอาเลยสาดมาพอแกสาดแล้วข้าจะหักคอแกเป็นการตอบแทนบ้าง พระภิกษุหนุ่มไม่สนใจคำขู่ท่านสาดน้ำมนต์ไปยังร่างของมันทันทีท่ามกลางสายตาของทุกๆคนที่จ้องดูด้วยความตื่นเต้น ทันใดนั้นเจ้าผีปอบซึ่งหัวเราะประมาทอยู่อย่างเย้ยหยันก็สะดุ้งเฮือกผวาสุดตัวร้องลั่นยังตกใจและเจ็บปวดยกมือปัดป้องเป็นพลวันพลางตะโกนว่า โอ้ยโอ้ยกลัวแล้วกลัวแล้ว มันร้องได้แค่นั้นก็คว่ำหน้าลงกับพื้นทุกคนได้เห็นเงาดำๆลึกลับกระโจนออกจากร่างของนางคำปงแล้วพุ่งหายวับเข้าไปที่เสาเรือนต้นที่อยู่ข้างฝาทางทิศเหนือ มันออกไปแล้ว ออกไปแล้ว คนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างพูดด้วยความตื่นเต้นยินดีแล้วครู่ต่อมานางคำปงก็ฟื้นรู้สึกตัว นายจ่ายทุนก้มกราบพระภิกษุหนุ่มพลางพร่ำพูดว่า เจ้าบุญขอบพระคุณที่ช่วยเหลือเมียเฮาเมียเฮาฟื้นแล้ว แต่ชาวบ้านหลายคนซึ่งสังเกตเห็นก็พากันพูดว่า เมื่อกี้เงาผีปอบมันหายเข้าไปที่เสาต้นนั้นมันสิงอยู่ที่นั่นหรือเปล่า พระภิกษุหนุ่มแลมองไปด้วยทิพจักขุของท่าน ก็ได้แลเห็นดวงวิญญาณผีปอบหลบซ่อนอยู่ในสร้อยประคำซึ่งแขวนอยู่กับเสาเรือน ท่านจึงเอ่ยถามนายจ่ายทุนขึ้นว่า โยมจ่ายทุนสร้อยประคำเส้นนั้นโยมได้มาจากไหนและได้มาตั้งแต่เมื่อไร เฮาเก็บได้พระคุณเจ้ามันลอยตามน้ำมาเมื่อเช้านี้เฮากับนางคำปงจึงนำมาตั้งใจว่าจะเอาไว้บูชามีอะไรหรือข้าอ้อ นายจ่ายทุนถามด้วยความแปลกใจ สร้อยประคำเส้นนั้นมีดวงวิญญาณผีปอบที่หิวโหยสิงอาศัยอยู่มันเข้าสิงโยมคำปงและตอนนี้มันหลบเข้าไปอยู่ในสร้อยประคำเส้นนั้นตามเดิมแล้ว พระภิกษุหนุ่มบอก โธ่แล้วเฮาจะทำยังไงพระคุณเจ้ามันจะออกมาสิงเฮาและเมียอีกหรือเปล่านายจ่ายทุนตกใจคนอื่นๆก็ตกใจจ้องมองไปยังสร้อยประคำเป็นตาเดียว มันต้องมาอีกแน่ถ้ามันหิว พระภิกษุหนุ่มตอบ ท่อเฮาไม่น่าเอาเข้าบ้านเลยเฮาอ่ำหู เฮาอ่ำหู นางคำปงพูดลนลานตัวสั่นด้วยความกลัว หากไม่อยากให้มันออกมาทำร้ายใครอีกก็จงทำลายมันเสียด้วยการก่อไฟแล้วเผาทิ้ง อาตมาจะเป็นคนนำไปใส่กองไฟเองเมื่อประคำถูกทำลายแล้วมันก็จะหนีไปอยู่ที่อื่นตามยถากรรมของมัน พระภิกษุหนุ่มแนะนำนายจ่ายทุนและชาวบ้านซึ่งทุกๆคนก็รีบทำตามก่อไฟขึ้นที่ลานดิน จากนั้นพระภิกษุหนุ่มก็นำประคำผีปอบเส้นนั้นโยนลงไปในกองไฟพลางพูดว่า ไปนะเจ้าผีปอบไปหาที่อยู่ใหม่ไปให้ไกลๆจงอย่าได้ทำบาปทำกรรมต่อไปอีก ทันทีที่ประคำตกลงกลางเปลวไฟทุกคนได้เห็นเงาร่างของผีปอบพุ่งกระโจนหายวับไปท่ามกลางความมืด ขอบคุณเจ้าบุญขอบคุณที่มาช่วยเหลือหมู่เฮา จายทุนและชาวบ้านต่างพากันก้มกราบด้วยความสำนึกในบุญคุณแล้วจุดคบเพลิงเดินนำพาพระภิกษุหนุ่มไปส่งยังกลดของท่านที่ชายป่าริมฝั่งแม่น้ำเตง ส่งท่านแล้วจึงพากันกลับเข้าหมู่บ้านไป ประมาณห้าทุ่มเศษพระภิกษุหนุ่มยังไม่นอนท่านนั่งภาวนาอยู่ในมุ้งกลดท่ามกลางอากาศหนาวและเงียบสงัดวังเวง ทันใดนั้นมีเงาร่างดำๆของดวงวิญญาณตนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่เบื้องหน้ามุ้งกลดของท่านดวงวิญญาณตนนั้นนั่งลงประนมมือก้มกราบสามหนแล้วเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเศร้าๆอย่างสำนึกผิดขึ้นว่า พระคุณเจ้าเฮามากราบขอขมาท่านจงได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่เฮาและช่วยเหลือเฮาด้วยเถิด โยมเป็นใครและจะให้อาตมาช่วยเหลืออะไร พระภิกษุหนุ่มถามด้วยเสียงที่เมตตากรุณา เฮา เฮาคือผีปอบที่สิงอยู่ในประคำเส้นนั้นเฮาชื่อสางเสาตอนยังมีชีวิตอยู่เฮาได้ประกอบอาชีพเป็นหมอผีแต่เกิดความโลภละเมิดคำสอนของครูบาอาจารย์เมื่อตายแล้วอาคมจึงย้อนเข้าตัวต้องมาเกิดเป็นปอบสิงอยู่ในประคำและได้ลบหลู่ล่วงเกินท่านด้วยการพูดจาจาบจ้วงมุ่งร้าย แต่บัดนี้พระคุณเจ้าได้ทำลายลูกประคำนั้นแล้ว และเฮาก็สำนึกในความผิดนั้นแล้ว เฮา เฮาไม่อยากจะเป็นผีปอบ เฮาอยากไปเกิดในภพภูมิที่ดี ขอให้พระคุณเจ้าจงช่วยเหลือแนะแนวทางให้เฮาด้วย ผีปอบตาส่างเสาวิงวอน น้ำตาคลอเต็มเบ้าตา พระภิกษุหนุ่มจึงแสดงธรรมโดยยกเอาพุทธภาษิตให้ฟังเพื่อเตือนสติขึ้นว่า โยมส่างเสา การที่โยมต้องมาเกิดเป็นปอบก็ด้วยอำนาจแห่งความโลภ องค์พระเจ้าพาราสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสอนไว้ว่า โลโภธัมมานังปริปันโถ ความโลภเป็นอันตรายแห่งความดีทั้งหลาย อติโลโภหิปาปโก ความโลภมากนั้นเป็นบาปแท้ ลุทโธอัตถังนชานาติ ลุทโธธัมมังปัสสติ คนโลภมากย่อมไม่รู้อัตไม่รู้ธรรม อันทตมังตถาโหติ ยังโลโภสหเตนะรัง ความโลภเข้าครอบงำจิตใจคนเมื่อใด ความมืดมิดย่อมเกิดขึ้นกับบุคคลนั้นเมื่อนั้น สาธุ พระคุณเจ้า เฮาสำนึกแล้ว ต่อไปเฮาจะไม่ปล่อยให้ความโลภมากเข้าสิงใจอีก ดีแล้ว โยมส่างเสา อาตมาขออนุโมทนา จงตั้งใจสมาทาน พระไตรสรณคมและศีลห้าเถิด คุณแห่งพระไตรสรณคม คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และคุณแห่งศีล จะช่วยนำพาโยมให้พ้นจากกำเนิดอสุรกาย แล้วพระภิกษุหนุ่มก็ได้นำพาตาส่างเสา ผู้สำนึกผิดสมาทานพระไตรสรณคมและเบญจศีล ปอบตาส่างเสาก็ตั้งอกตั้งใจสมาทานตามด้วยความศรัทธาเต็มอกเต็มใจยิ่งล้น ผลปรากฏว่าพอสมาทานเสร็จร่างร้ายของปอบซึ่งเป็นอสุรกายก็หายวับกลับกลายเป็นดวงวิญญาณที่ผ่องใสด้วยแรงบุญขึ้นมาในฉับพลัน ขอบคุณ พระคุณเจ้า ขอบพระคุณ โอ้ เฮาพ้นจากความเป็นปอบแล้ว ตาส่างเสาก้มกราบด้วยความดีอกดีใจ ขออนุโมทนาโยมส่างเสาจงไปดีเถิด และจงหมั่นสร้างบุญกุศลให้เพิ่มพูนมากยิ่งยิ่งขึ้นไป เจริญพร สาธุ พระคุณเจ้า สาธุ เฮาขอลาก่อน พระคุณของพระคุณเจ้า เฮาจะไม่ขอลืมเลย ดวงวิญญาณอันผ่องใสของตาสางเสาพูดและกราบอำลาแล้วก็ลุกขึ้นก้าวเดินเลื่อนลอยไปสู่แดนสุคติอันเป็นภพภูมิเบื้องหน้าของตน พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยมองตามด้วยความเมตตากรุณาท่านรำพึงธรรมขึ้นณที่นั้นว่า คนที่เคยทำบาปแล้วหันกลับมาสร้างบุญกุศลย่อมจะพ้นจากความมืดมนไปสู่ความสว่างไสวได้ประดุจดวงจันทร์ที่ลอยพ้นจากม่านเมฆฉะนั้น ท่านรำพึงธรรมแล้วก็เข้าฌานภาวนาต่อไปท่ามกลางบรรยากาศที่สงบสงัดวิเวกยามรัตติกาลณริมฝั่งแม่น้ำเตง สาธุ สาธุ